สวัสดีครับ สมาชิก ทุกท่าน วันนี้พ่อใหญ่มหา นำพระ สมเด็จวัดระฆัง อีกองค์หนึ่งนะครับที่แตกลาย สังคโลกนะครับ ดูสีผิวท่านเนี่ย มันวาวเป็น กระเบื้องเคลือบกระเบื้องเผาเลยนะเพื่อนๆองค์ที่แตกลายงาท่านก็จะออกสีขาวงาช้างนะครับ องค์แตกรากผักชีก็จะอีกอีกแบบหนึ่งเลย ส่วนองค์ที่แตกลายสังคโลกเนี่ย วรรณะท่านเนี่ยก็จะเหมือนกับ กระเบื้องเคลือบกระเบื้องเผานะครับมันมันวาวนะครับ อย่างองค์นี้ พ่อใหญ่มหาเคยเคยนำมาลง หลายเดือนแล้วนะครับ ผู้เข้าไปกดชมคลิปนี้ เป็นหมื่นนะครับ เพราะว่าคล้ายกับองค์ดังของ ของคนดังนะครับ ท่าน เป็น อดีตหัวหน้า ตำรวจใหญ่เลยนะครับ ท่านเกษียณแล้วท่านก็ เป็นสสเป็นหัวหน้าพรรคการเมือง แล้วท่านก็เป็นมือปราบ มือปราบเลยนะครับ แล้วตอนนี้ท่านก็ ลาออกจากสมาชิก ก็คือยังยังเป็นหัวหน้าพรรคอยู่นะครับยังเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองและท่านก็ยังเป็น เป็นหัวหน้าอยู่แล้วว่าท่านได้ลาออกจากการเป็น สมาชิกสภาผู้แทนนะครับเอาง่ายๆ แล้วก็ให้ ให้คนที่อยู่ลำดับท้ายท่านขึ้นมาเป็นแทนก็คือให้ ให้ลูกน้องท่านขึ้นมาเป็นแทนนะเป็นสสแทนท่านก็ลาออกไปนะแต่ว่าท่านก็ยังเป็น หัวหน้าพรรคการเมืองแล้วก็เป็น เป็นที่เคารพรักศรัทธาของ แวดวง สีกากีอยู่นะครับ <laughs> ถ้าเอ่ยชื่อมาก็อ๋อนะครับ พ่อใหญ่มหาเคยเล่นเกมนี้ในคลิปก่อนนู้นนะก็มีคนทายถูกด้วยนะ มีคนทายถูก นั่นแหละครับท่านก็ มาออกรายการทีวี ดัง ก็ก็หลายช่องนะครับแต่ว่ามีรายการ โชว์รายการหนึ่งนะครับ ไปสัมภาษณ์ท่านไปนำชีวิต ของท่านไปนำการครองชีวิตของท่าน ไปนำการทำงานของท่านจนเป็นที่ยอมรับของสังคม จนจนลงสมัครสสจนได้เป็นสสนะว่างั้นเถอะนะครับก็คงจะพอสมควรนะคุณงามความดีที่ท่านได้ทำและท่านเนี่ยผ่านเหตุการณ์โอ้โหต่อสู้กับผู้ร้ายจับผู้ร้ายเป็นคนตรงนะครับ เศรษฐีคหบดีผู้มั่งมีนักการเมืองทั้งหลายต้องเกรงขามนะครับถ้าเอ่ยชื่อคนนี้ <laughs> มือปราบอะไรสักอย่างนี่นะครับท่านก็ลองคิดดูนะว่าเป็นใครนะครับ รายการทีวีนั่นแหละครับไปไปสัมภาษณ์แล้วก็ไปนำชีวิตท่านออกมาแล้วก็ ถามท่านว่าท่านมีพระคู่ใจอะไร องค์ไหนหลวงพ่อไหนนะท่านก็ท่านก็นำมานะนำมาโชว์ให้ดูเลยเนี่ยท่านมีพระสมเด็จองค์เนี้ย นะ ห่มจีวร แขวนเดี่ยวโดดๆเลยเอามาโชว์เนี่ย แล้วพ่อใหญ่มหาก็ดูนะคลิปนั้นดู แล้วสมเด็จคนดังเพื่อนๆก็ลอง search หาดูใน ใน Google ได้นะ Google ก็จะบอกว่ามีใครบ้างนะ ก็จะออกัน พ่อใหญ่มหาก็ดูแล้วทำไมเราของเราพระสมเด็จของเราไปเหมือนของท่านนะไม่ใช่ว่าของท่านเหมือนของเรานะของเราไม่เหมือนของท่านนะ เหมือนกับรูปทรงอย่างเงี้ยองค์นี้เลยนะองค์นี้เลยเนี่ยโดยเฉพาะซุ้มระฆังเนี่ย ซุ้มระฆัง เดี๋ยวเดี๋ยวดูด้านในเนี่ยจะเห็นชัด บางบางพิมพ์นะบางบล็อกพิมพ์นะเพื่อนสมาชิกอันนี้เป็นที่แน่ชัดนะเนื้อด้านในสมเด็จวัดระฆังเขาจะต่ำเนื้อด้านนอกนี่เขาจะสูงนะ เป็นเป็นบางบล็อกพิมพ์นะครับนะ แล้วก็ด้านในซุ้มระฆังนี่เขาจะโอ้โหยุบย่นหดเหี่ยวเห็นชัดนะองค์นี้ แล้วก็ ด้าน ด้านหลังเนี่ย เป็น เรียกว่าหลังกระดานนะหลังกระดาน ขอบข้างเนี่ยปีแยกเห็นไหมครับเนี่ยขอบข้างปีแยก หลังกระดานขอบข้างปีแยกนะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดู ใกล้ๆกันเลยนะครับเอ่ยชื่อมาอย่างนี้แล้วหลายท่านอยากอยากดูใกล้ๆว่าเป็นยังไงดูเต็มองค์แล้วพอเข้าใจได้ประมาณนี้แต่ว่าถ้าดูใกล้ๆเนี่ยเนื้อเนื้อจะเป็นยังไง แบบนั้นเลยครับเหมือนพ่อใหญ่มหาไปดูของครูบาอาจารย์แอดมินช่องอื่นนะครับ ดูไกลๆแล้วก็ลุ้นว่าอยากดูใกล้ๆบ้างนะ <laughs> ก็คงเป็นเหมือน พ่อใหญ่มหานี่แหละนะเนี่ยอย่างเงี้ยดูใกล้ๆเห็นไหมครับเพื่อนๆเนื้อนี่ฉ่ำเลยนะครับเนี่ยฉ่ำเนี่ยที่เราเห็นเป็นคราบ คราบไขนวลเทาเนี่ยนี่คือคือคราบน้ำมันตังอิวนะเพื่อนๆนี่เนี่ยอย่างนี้นะครับ คราบน้ำมันตังอิวแล้วเราดูเพื่อนๆดูด้านในแขนท่านนะ จะไม่เรียบตึงนะท่านออกมาอย่างเงี้ยนะ เป็นมาเหมือนกับม้วนยุบย่นหดนะ ม้วนยุบย่นหด เหี่ยวนะ เป็นแบบนั้น แล้วก็เป็นพระที่ ดูแล้วเนี่ยคลาสสิกนะ ดูด้านหน้าเห็นไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ยคราบน้ำมันตังอิ๋ว นี่คือคราบน้ำมันตังอิ๋วนะ แบบนี้นะครับ ที่เพื่อนสมาชิกเห็นเนี่ยแล้วก็ เกศนี่ก็จะเอียงนะ เอียง เพื่อนเพื่อนสมาชิกดูนะความเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับ เนี่ยคราบน้ำมันตังอิ๋ว ด้านในซุ้มระฆังนี่ หดนะหดเหี่ยวยุบย่นหดเลยนะเพื่อนๆดูสิครับ ไม่เรียบตึงนะเนี่ย ยุบย่นหดเหี่ยวเขาก็จะมาอย่างเงี้ยนะครับ ยุบย่นหดเหี่ยว ซึมออกมาแบบนี้ ดูแล้วเนี่ยคลาสสิกดีนะเพื่อนๆเห็นไหมครับดู อวบใหญ่เห็นไหมครับ ดูองค์พระดูหน้า ดูซุ้มระฆังอีกด้านนะเนี่ยดูอีกด้านเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย เพื่อนสมาชิกดู สมเด็จองค์นี้จึงไปเหมือนกับคนดังที่กล่าวมาข้างต้นเมื่อกี้นี้นะครับ เนี่ยดู ดูฐานสิงห์เห็นไหมครับคมนะเป็นคมขวานเลยนะเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่เป็นคมขวานนะ ข้างบน slope ขึ้นไปข้างล่าง slope ลงมาตรงกลางนี่เป็นคมเป็นสันขวานเลยนะเนี่ย ขาสิงห์ก็เห็น แล้วก็ที่คลาสสิกนะ มีเนื้อเกินออกมาตรงนี้นะครับเป็นคลื่นเลยนะ ทีนี้ให้เพื่อนๆได้ดู ด้านหลังนะดูด้านหลัง ดูด้านหลังนี่เป็นหลัง เป็นหลังกระดาน ครูบาอาจารย์บางท่านบอกก็ชัดเจนนะครับสมเด็จวัดระฆังเนี่ย ถ้าด้านหน้าแตกลายสังโลกด้านหลังก็จะไม่แตกก็จะเป็นอย่างนี้นะ เห็นไหมเพื่อนๆดูด้านหน้าแตกไหมครับเนี่ยแตกนะ เนี่ยด้านหน้าแตกแตกลาย แตกนะครับนี่คือด้านหน้าแต่พอมาด้านหลังด้านหลังไม่แตกนะครับ ด้านหลัง เราเห็นข้าวขาวเนี่ยนะ ข้าวขาวเนี่ยก้อนผง ก้อนผงพุทธคุณนะครับ เนื้อฉ่ำไหมเพื่อนๆเนื้อฉ่ำนะ เราเห็นร่องรอยการปรินะ การปริ ขอบข้างปริออกอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ได้ปริออกทั่วองค์นะเป็นบางเป็นบางมุมเป็นบางส่วน นะเหมือนไม่ได้จงใจให้ให้ปรินะท่านปริของท่านโดยธรรมชาตินะ เดี๋ยวให้ดูด้านหน้านะ ให้ดูด้านหน้ากันแบบใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ เพื่อนๆสมาชิกดูนะครับ เป็นไงครับนี่คือพระพักตร์นะฉ่ำเลยนะ เนี่ยข้าวน้ำมันตังอิ้วนี่ แรกๆเขาก็จะออกสีน้ำตาลเข้ม นานๆเข้านะเป็นร้อยปีก็จะดำอย่างนี้แหละครับ แต่ขอบ ขอบเขาเนี่ยเขาจะไม่ดำเห็นไหมครับลักษณะข้าวน้ำมันตังอิ้วซึมออกมา เป็นแบบนี้นะครับ ก้อนผงพุทธคุณเป็นเม็ดเล็กๆนะ เพื่อนๆดูนะครับ ก็อยู่กับพวกเราชาวบ้านธรรมดาก็จะอย่างนี้แหละครับ ถ้าไปอยู่กับในมือของคนที่มีอำนาจสื่อ เรียกว่าเซียนใหญ่นะก็จะอีกราคาหนึ่งก็จะอีกแบบหนึ่งนะ เพื่อนๆดู ดูร่องรอยการปริออก เมื่อปริออกแล้วเราก็จะเห็นคราบ น้ำมันตังอิ้วซึมออกมานะครับ ช่วงนี้พ่อใหญ่มหาจะไม่จะไม่พูดเยอะนะ <laughs> จะไม่ทำคลิปยาวๆนะเพราะว่าคลิปยาวๆพูดเยอะๆเล่าไปหมดแล้วนะเล่าไปหมดแล้วทุกอย่างรูปแบบเล่ห์กลเล่ห์เหลี่ยมกลอุบายต่างๆของพวก ขายพระนั้นเล่าไปหมดแล้วนะ แล้วก็ ความนิยมในใบเซอร์ทำไมนิยมในใบเซอร์เพราะอะไรหรือทำไมไม่นิยมเล่าไปหมดแล้วนะ แวดวงพระ เครื่องเป็นยังไงเล่าไปหมดแล้วนะ ต่อไปนี้ก็จะไม่ไม่ไม่เล่า แบบนั้นก็จะทำแบบสั้นๆเจาะจงไปเลยนะ เนี่ยเพื่อนๆดูสิครับ เนื้อฉ่ำไหมครับเนี่ย เนี่ยความฉ่ำของเนื้อนะ เราก็จะเห็นลักษณะ ก้อน เป็นก้อนเป็นเม็ดนะเนี่ยเพื่อนๆครูบาอาจารย์บางท่านสมัยก่อนนะก็เรียกว่าบ่อน้ำตานะเพื่อนๆเนี่ยบ่อน้ำตา เรามาดูด้านใน ฉ่ำนวลเหมือนชามกระเบื้องเผานะครับ เราจะเห็นร่องรอย เห็นไหมครับร่องรอยการปริของท่านเนี่ย คราบน้ำมันตังอิ้วนี่ซึมออกมาเลยนะครับ เนี่ย เห็นชัดนะครับ เพื่อนๆสมาชิกดูนะครับดูคลื่น ดูตำหนิดูจุดดูความเป็นธรรมชาติ เราดู ด้านหลังกันนะครับทีนี้ ดูด้านหน้าแล้วดูด้านหลัง เพื่อนๆเห็นความฉ่ำไหมครับ เนี่ยความฉ่ำ ฉ่ำนวลเนี่ยโอ้โหดูเนื้อสิครับ เนื้อท่านนี่ฉ่ำนวลจริงๆเลยนะ เนี่ยเพื่อนๆดูด้านในสิครับ ด้านในนี้เป็น ก้อนผงพุทธคุณนะครับด้านในเนี่ย ขาวขาวเนี่ย เราเห็นเป็น เม็ดเล็กๆเนี่ย ครูบาอาจารย์บางท่านก็บอกว่าเป็นเนื้อกล้วยนะเนื้อกล้วยเนื้อกล้วยหอม เนื้อกล้วยป่า กล้วยเขามียางนะเพื่อนๆนะ เวลาเรากินกล้วยเราสังเกตดูเราจะมีเห็นใยกล้วยดำๆติดอยู่ใน ลูกกล้วยนะ เพื่อมาบดมาโขลกมาสับให้ละเอียดเนี่ย ผสมลงเป็นมวลสารเขาก็จะยึดกันแน่นติดกันแน่นนะ เหนียวหนึกนุ่มนะ กล้วยเขามียางนะมียางกล้วยด้วยนะ ให้เพื่อนๆดูดูความฉ่ำของท่านนะครับ ฉ่ำนวล เรามาดูมาดูรอยปรินะ รอยปริรอยแตกขอบข้างท่านเห็นไหมครับเพื่อนๆรอยปริ รอยปริออกเป็นธรรมชาติสวยงาม ทุกครั้งที่พ่อใหญ่มหาจับองค์นี้ขึ้นมาส่องหรือจับองค์นี้มาให้สมาชิกดูนี่ขนลุกเลยนะครับ ถึงจะเป็นพระแบบบางท่านก็บอกว่าผิดพิมพ์นะ บางท่านนะนะแต่พ่อใหญ่มหานี่ถูกพิมพ์นะเนี่ยเพื่อนๆดูความฉ่ำท่าน ฉ่ำนวลคลาสสิกสวยงาม เนี่ยบ่อน้ำตานะครับ บ่อน้ำตา ก้อนผงพุทธคุณ นี่คือด้านข้างนะครับ ด้านข้างเราจะมองมุมไหนก็ประมาณนี้เพื่อนๆดูดูความฉ่ำของท่านนะครับเนื้อ เนื้อนี่แห้งหนึกนุ่มแห้งแกร่งนะ เนี่ยอย่างนี้นะครับ น้ำมันตังอิ้วนะครับเนี่ย แคลไซต์อนาคอนไนนะครับเหมือนผุยหิมะเลยนะครับ เนี่ย ดูความงามของท่านนะครับ เพื่อนๆสมาชิกดูแล้วเป็นไงบ้างครับองค์เนี้ยเนี่ยเราเห็น บ่อน้ำตานะเพื่อนๆเวลาปาดนะนี่คือด้านหน้าปาดจากด้านหน้าไปด้านหลังนะเพื่อนๆเวลาปาด ดังนั้นเนี่ยก้อนมวลสารจะโยไปตามลูกของการปาดนะครับปาดมาอย่างนี้นะครับ โยไปเลยนะครับ นี่ก้อนผงพุทธคุณนะครับ เพื่อนๆดูองค์นี้แล้วเป็นไงบ้างครับ ถูกอกถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ